ยกอุ๋งอิ๋ง เป็นเจ้าหญิงแฟชั่นแห่งวงการหมอลำ ก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีกันอีกครั้ง สวัสดีกันอีกรอบครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง สู่คู่สู่คนนะครับเด้อ มาพอมาพบกันทางช่องไทยสีเกตชาแนล ในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบสามนาทีครับพี่น้อง กับบรรยากาศฝนตกรินโปรยปลาย อากาศเย็นครับพี่น้องมื้อนี้เย็นจักนิดเย็นจักหน่อย เบิ่งแยงสุขภาพนะครับเด้ออากาศเปลี่ยนแปลง ทางช่องไทยสีเกตชาแนลคลิปนี้สินำเสนอเรื่องราวของหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เกี่ยวกับแฟชั่น หลาน้อยอุ๋งอิ๋งถือว่าเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งครับ ที่ได้มีเสื้อผ้าอาภรณ์ในลุคต่างๆ ตามที่พี่น้องได้เบิ่งแล้วครับ เอาคืนให้พี่น้องได้เบิ่งนี่ บ่ว่าจะเป็นลุคล่าสุด หลายคนจินตนาการไปถึงองค์หญิงน้อย หรือว่าเป็นเจ้าหญิง บ่ว่าจะเป็นชุด ชุดใดครับ ที่ลงไปกทมเมื่อตะกี้นี่ ที่ชุดช่างแต่งหน้า พี่เกมพี่โดมหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเอามาให้ใส่เป็นชุดสีม่วงน้ำเงินนี่น้ำเงินอมม่วงนี่นะ นั่นก็เป็นเจ้าหญิงอีกลุคหนึ่ง ชุดที่อดีตอ่าด้นมาแล้ว ชุดที่เสียนนท์ตัดให้เป็นชุดสีดอกคูณ นั่นก็เป็นเจ้าหญิงอีกองค์หนึ่ง คือในรูปแบบต่างๆเราจะเห็นหลาน้อยอุ๋งอิ๋งในลุคต่างๆ บ่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์ บ่ว่าจะเป็นทรงผม ถือว่าเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งครับ ที่น่าจับตามอง น่าจับตามองจังไดครับ จับตามองในแต่ละมือในแต่ละเว้นนี่ หลาน้อยอุ๋งอิ๋งจะแต่งตัวในลุคแบบไหน เสื้อผ้าจะใส่สีอะไร อย่างเราเห็นในช่วงหลังๆนี่จะมีการใส่ชุดสองชุด บ่ว่าจะเป็นชุดเป็นองค์หญิง ขึ้นลิฟต์ แล้วก็ลงลิฟต์ไปเปลี่ยนเป็นอีกลุคหนึ่ง หลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่สมฉายาครับ ฉายาอย่างสาวน้อยร้อยชุด การแต่งเนื้อแต่งตัวในแต่ละหม่องในแต่ละบอนนี่คำนึงถึงหยังครับ คำนึงถึงสถานที่ที่ไปแสดง เราจะเห็นในลุคที่เรียบร้อยบ่หวือหวา แต่งตัวเป็นกุลสตรี นั่นก็คืองานหยังครับ งานโฮมกัน ที่อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษเห็นบ่ครับหลาน้อยอุ๋งอิ๋งบ่ได้แต่งตัวแบบวาบวิวบ่ได้แต่งตัวแบบเป็นศิลปินเต็มตัว คือกับขึ้นวงใหญ่ครับ เพราะงานนั้นเป็นงานหยังครับ เป็นงานที่มีผู้หลักผู้ใหญ่มาเบิ่งมาแยงหลาน้อยอุ๋งอิ๋งจะแต่งตัวรู้กาลเทศะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอบคุณผู้ที่ดูแลนำ บ่ว่าจะเป็นแองจี้ หมอนอิง หรือว่าพ่อพ่อแม่แม่ที่คอยแนะนำครับ อยู่เคียงข้างหลา ให้คำปรึกษาหลา ในสถานที่ต่างๆที่ไปแสดง เราสิเห็นการแสดงออกของหลาน้อยอุ๋งอิ๋งแตกต่างกันครับ ไปเล่นที่กันทรลักษ์เนี่ยจะไม่เต้นมากเกินไป โยกพอสวยพองาม แต่มาอยู่ในเวทีใหญ่ก็สิเต้นอีกในรูปแบบหนึ่ง เอนเตอร์เทนในรูปอีกรูปแบบหนึ่ง เสื้อผ้าอาภรณ์ก็จะเปลี่ยนไปตามมื้อตามเว็น ตั้งแต่พี่น้องติดตามหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมที นับหรือยังครับว่าหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมีกี่ชุดแล้ว บ่ บ่ว่าพ่อฮักแม่ฮักตัดให้ บ่ว่าแม่หน่อยตัดให้ เป็นศิลปินอีกคนหนึ่งครับที่มี มีหยังครับ มีบ้านฮักมากที่สุด มีคนซัพพอร์ตมากที่สุด แห่งยุคนี้ก็ว่าได้ของวงการหมอหลองหมอลำ การตัดชุดแต่ละชุด ใส่ชุดแต่ละครั้ง แสดงแต่ละมื้อแต่ละเว็น พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำก็สิเห็นในแต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่คือกัน อย่างชุดเมื่อคืนนี่พ่อโจบอกว่าหยัง ชุดราตรีสวัสดิ์ เป็นอีกลุคหนึ่งครับ เมื่อขึ้นไปจะเป็นเจ้าหญิงอีกในอีกรูปแบบหนึ่ง ชุดสีเหลืองดอกคูณที่เสียนนท์ตัดให้ก็เป็นอีกลุคหนึ่งครับ เป็นเจ้าหญิงอีกลุคหนึ่ง การแต่งเนื้อแต่งตัวแต่ละมื้อครับ เสื้อ เสื้อผ้ากับผมกะไปคนละทรงคนละแบบ ในแต่ละมื้อแต่ละเว็น เราสิเห็นว่าแทบสิบ่ซ้ำกัน ในการแต่งเนื้อแต่งตัวของหลาน้อยอุ๋งอิ๋งในการโชว์แต่ละวัน สมกับที่มิตรหมอแคนแฟนหมอลำเพิ่นตั้งตารอคอยครับ อยากเบิ่ง สมกับเป็นศิลปินมหาชน อยากจะให้คนติดตามในแต่ละวันแต่ละเดย์ ถ้ามื้อนี้บ่ได้เบิ่งครับ ก็เลยบ่ฮู้ว่าหลาน้อยอุ๋งอิ๋งใส่ชุดอะไร อุ๋งอิ๋งมาในรูปแบบไหนวันนี้ ในมื้อนี้นี่ มื้อแลงสิใส่ชุดแบบใดนี่ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำก็ลุ้นแล้วเด้ จะใส่ชุด ชุดสีอิหยังแหน่ ทรงผมออกมาเป็นแบบใด หน้าตาแต่งออกมาโทนไหน เห็นบ่ครับ หลากหลายรูปแบบในโตหลาน้อยอุ๋งอิ๋งที่เฮ็ดให้มิตรหมอแคนแฟนหมอลำนี่สนอกสนใจ ถือว่าเป็นศิลปินเจ้าหญิงแห่งวงการหมอลำ หรือว่าเจ้าหญิงแฟชั่นแห่งวงการหมอลำ เป็นศิลปินที่มีความพิเศษที่ผมได้เว้ามาโดยตลอดว่าพิเศษแตกต่างจากคนอื่นๆ เอาคลิปนี้ฝากเรื่องแฟชั่นของหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าขอบคุณที่มาเบิ่งมาแยงสบายดีครับผม